สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง อยู่สวน กำลังงัวควายเข้าคอก อย่างเป็นตาม่วน เรียงกันเป็นแถวเลย เข้าบ้านเนาะ ค่ะเนาะ ยามแลงๆ ประมาณ 4-5 โมงแลง ก็เริ่มเข้าบ้านแล้วพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านนอก ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ ผู้คนน่าจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไล่งัวควายเข้าคอกเนาะค่ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศยามแลงๆ อยู่บ้านป้าควรค่ะพี่น้อง พาเบิ่งงัว วิถีชีวิตของคนในชนบท ตอนนี้ฝนกำลังหย่อยเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กมา ชมบรรยากาศไปพลางๆ ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ดูวิถีชีวิตของคนในชนบทซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปถึงคนไกลบ้านเด้อจ้าเด้อ ผู้ที่อยู่เมืองนอกเมืองนา เบิ่งบรรยากาศก็สิคิดฮอดบ้านติเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ งัวควายเข้าคอก ต้มคอกต้มแลง คิดฮอดบ้านบ่เนาะจ้าเพื่อนๆ ฝากความคิดถึงไปหาเพื่อนๆ ที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศบ้านนอก ยามแลงๆ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปให้ป้าควรคนรักเกษตรเด้อจ้าเด้อ หาคลิปหน้าเฮาจั่งค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า ฝนตกค่ำ ฝนมาแล้ว